โอเคครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ใต้คลิปนะ ก็ไปดูคลิปกันเลยครับ
Until I overflow.
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ก็ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟเวอร์ Killer นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมมาพากย์เสียงทีหลังนะ เพราะว่าคลิปมันมีปัญหาก็แตกไฟล์ไปเลยนะสองอัน ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเลย ตามคลิปอะผมก็ทำตามคลิปไปครับผมไปอะเพราะว่าคลิปมันเสียงมันหายครับ ก็เนี่ยแตกไฟล์มาก็จะได้สองอันเนี้ย ก็ให้กดที่ จี ที เอ นะ แล้วก็ไปที่ Android Data นะครับ แล้วก็วาง เห็นไหมกูพากไม่ทันเลยสัตว์ <laughs> แล้วก็กลับไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปติดตั้งของตัว Lite นะครับ โอเค พอ พอติดตั้งเสร็จเนี่ย ก็ให้ไปตั้งชื่อใน อี เอส ไฟล์นะ ก็ทำตามคลิปเลย โอเคครับ พอติดตั้งเสร็จก็เข้ามาที่ อี เอส ไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่ที่เราเก็บ จี ที เอ ไว้นะ ไฟล์ จี ที เอ อ่ะ ก็เป็นอันไหนวะ เอส เอ็ม พี นี่ครับ Setting อันนี้ กดเข้าไป กด อี เอส แก้ไขบันทึก กดเข้าไปอีก นี่ครับ รูปแก้ไขน่ะ แล้วก็หาชื่อ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย ลบอันนี้ออกนะ ไอ้โทจันเนี่ย ลบออก แล้วก็ตั้งชื่อ เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อน โอเค ตั้งอย่างนี้ไปก็แล้วกัน โอเค กดบันทึกไปเลย แล้วเราก็เข้าเกมเลยครับ โอเค ตัดไปตอนเข้าเกมเลยโอเคครับ พอเข้าในเกมมาก็เข้าตามปกติเลย นี่นะ ก็จะเป็นแบบว่าเซิร์ฟไทยนะครับ เป็นทำงาน roleplay นะครับ รอรอ นี่นะก็ แต่ว่าผมยังจะไม่สมัครให้ดูนะก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ